Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะทุกคนเนาะวันนี้มามีมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังนะคะทุกคนนั้นในเรื่องของราคาข้าวค่ะทุกคนค่ะโอ้ยนะคะเมื่อยใจกับพี่น้องชาวนาเฮาเนาะค่ะมีข้าวเทิงลุงเทิงยุ่งเทิงช้างแล้วก็ยังแบบนะราคากะยังบ่เป็นใจค่ะมื้อนี้สิมาอัปเดตให้ฟังนะคะก่อนอื่นนะฝากกดติดตามนะคะให้มามี Oscar ด้วยนะคะกด Subscribe ให้มามี Oscar ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันเลยนะข้าวทั้งสามชนิดเลยทุกคนค่ะนะอ่ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยค่ะตัวนี้ค่ะข้าวเจ้านะคะข้าวหอมมะลิเรานะคะทุกคนเนาะราคานะคะกิโลละเฉลี่ยนะทุกคนกิโลละสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะทุกคนค่ะนะหรือว่าถ้าคิดเป็นตันนะตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคนถ้าทุกคนจำได้นะอันมามีได้อัปเดตไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะราคาดีกว่านี้นะคะทุกคนมาเดือนนี้ค่ะมื้อนี้วันที่เก้านะคะวันที่เก้ามีนานะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าราคามันลดลงมาแหมทุกคนเนาะอือนะคะอันนี้คือข้าวข้าวแห้งนะคะข้าวเปลือกนอกจากแบบว่ามันเป็นข้าวแห้งแล้วเนาะน้ำหนักบ่ได้แล้วนะคะยังได้ราคาถูกอีกแหมทุกคนเนาะโอ้ยจักสิว่าแนวใดนะอ่ะเฮามาเบิ่งต่อมาเลยค่ะข้าวกขหกค่ะทุกคนค่ะข้าวเหนียวนะคะพันกขหกนะคะทุกคนเนาะกิโลละแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะทุกคนค่ะอืมนะคะนะถ้าคิดเป็นตันก็คือตันละ แปดพันห้าร้อย บาทอันนี้ก็ลดลงมาจากครั้งที่แล้วนะเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วช่วงกลางเดือนอ่อกลางเดือนกุมภาอีกมามื้อนี้นะคะต้นเดือนมีนาเนี่ยลดลงอีกค่ะทุกคนเนาะอืมนะโอ้ยเป็นจังไดคะเมื่อยใจเนาะมีไว้ก็อย่าเพิ่งขายเนาะทุกคนเอามาเบิ่งอีกอันข้าวเหนียวอีกที่เป็นบ่แม่นพันกขหกนะคะทุกคนเนาะเป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาวนั่นเองนะทุกคนนะกิโลละเจ็ดบาทหกสิบหกสตางค์ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> กิโลละเจ็ดบาทนะคะหรือว่าคิดเป็นตันนะคะตันละ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะคะทุกคนเนาะอืมเป็นจังใดคะพี่น้องมีข้าวอยู่เทิงยุ้งเทิงช้างแล้วคิดว่าแบบเออนะเดือนสามเดือนสี่นะคะใกล้สิฮอดมื้อลงนาหรือใกล้สินั่นนี่เนาะเฮาสิได้เอาข้าวมาขายเพื่อมันราคาเป็นจังซี่นะราคาดีขึ้นบัดใดคะทุกคนคะสังเกตเบิ่งนะคะ มันลดลงค่ะทุกคน ลดลงมานะ ลดลงมาเทื่อละบาท เทื่อละสิบบาท ลดลงมาเรื่อยๆนะ อ่า เป็นกิโลนะเนาะ เฮา เฮาเฉลี่ยเป็นกิโลนะ ลด ลดลงมาเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ยนะคะ เห็นแล้วกะนะ เอาใจซอยพี่น้องชาวนาเฮาเก็บไว้ซะก่อนนะ ถ้าให้มามีแนะนำนะทุกคนเนาะ มามีสิแนะนำว่าให้เก็บไว้ซะก่อนนะคะ อย่าฟ้าวใส่ เออ อย่าฟ้าวเอาออกมาขายนะทุกคนนะ แล้วมาถ่าเบิ่งอีกทีว่าช่วงกลางเดือนมีนาหรือว่าต้นเมษานี่ ราคามันสิขึ้นอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะ เผื่อมันขยับสูงขึ้นมาก่อนเฮาลงนาเดสันเนาะ หรือว่าเรามาดูอีกทีแบบใกล้ๆเก็บเกี่ยวข้าวนาปลังเนาะทุกคนเนาะ ข้าวนาปลังเนี่ยนะ เผื่อในช่วงนั้นมันสิแบบนะ ออกมา มันอาจจะปรับอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกทีนะคะทุกคนเนาะ วันนี้มามี Oscar กะนำข่าวมาอัปเดตให้พี่น้องชาวนาเฮาเนาะค่ะ นะ ให้รับทราบเนาะ เกี่ยวกับราคาข้าวนะคะ พี่น้องเนาะ อ่า นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อนะคะ มื้อนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ